ไม่เคยเห็นรุ่นนี้ในสายตาเลย แล้วก็ไม่เคยขอเซลล์ด้วย แล้วก็ไม่เคยคิดจะอยากได้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า อีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> Luxury Fashion and Travel YouTuber ที่มั่นโหนกที่สุดในสามโลก รีวิวแบบจริงใจโดยไม่สนอะไรค่ะ เติมฉ่ำในช่องว่างให้ด้วยสิคะ เห็นหน้าเอ็ดดี้นึกถึงอะไรคะ นึกถึงกระเป๋า กระเป๋ายี่ห้ออะไรคะ ออกเสียงสิ Hermes ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะคะ อ่าแว่นร้านพริบตานะครับ อันนี้จะเป็นของแบรนด์ Garlet Light ไปตัดมาที่เมืองไทยเก๋มาก ก็จะเป็นสาวเนิร์ดจริงๆ ไม่ใช่เลยหรอก วันนี้ฉันไม่ได้แต่งหน้าก็เลย เออสตรอเบอรี่ว่า <laughs> ไอ้นี่ แต่ว่าไปตามได้นะคะ คือร้านพริบตาเนี่ยเป็นร้านพี่สาวของเองแล้วพอดีเขาจะ import แบรนด์แว่นที่ทำแว่นโดยเฉพาะจริงๆ ก็จะมีแบรนด์แฟชั่นแบรนด์อื่นด้วยอะไรเงี้ย แต่ว่าที่ร้านจะเน้นแบรนด์ที่ผลิตแว่นจริงๆ อย่างมิกิตามาซาด้าอย่าง Garlet Light ที่เอ็ดได้มาเนี่ย คือมันเวลาใส่แล้วมันรู้สึกเหมือนไม่ได้ใส่อะไรเงี้ย แล้วมันรู้สึกว่ามันเกาะหน้าจริงๆ I love มาก วันนี้จะมาพูดถึงกระเป๋ารุ่นหนึ่งที่ครั้งที่แล้วปีนี้ไม่ใช่ครั้งที่แล้ว ปีนี้เราไปบ้านแม่อูสกุลไทยใช่ไหมแล้วแบบเหมือนเคยคุยกับแม่กับน้องว่า เอ้ย กระเป๋า Hermes ที่แบบล่าสุดล่าสุดที่คุณแม่ได้มาแล้วคุณแม่ชอบและใช้บ่อยๆ คือรุ่นอะไร เขาก็บอกว่ามันคือรุ่นนี้ซึ่ง Eddy Voyage สามหกห้า เอาดีๆนะ ตรงๆ คือไม่เคยเห็นรุ่นนี้ในสายตาเลย แล้วก็ไม่เคยขอเซลล์ด้วย แล้วก็ไม่เคยคิดจะอยากได้ แต่ตอนนี้เริ่มอยากได้แล้วรู้สึกว่ามัน affordable แบบมันดู casual chic ก็ได้อะไรเงี้ย ก็เลยเอาขอเอามารีวิว ขอขอบคุณ sister ด้วยนะคะ ที่อนุญาตให้เอามารีวิวนะคะ ก็ Dust Bag หอมมากเลย one two three มันคือรุ่นนี้นะคะ Picotin อันนี้จะเป็นไซส์สิบแปดนะคะ สีโก สีคอนยักที่เป็นสีคลาสสิก สุดยอดคลาสสิกของ Hermes เลยที่เป็นหนึ่งในสีที่ Hermes ทำออกมาได้สวยที่สุด ตัวนี้จะเป็นอะไหล่เงินนะครับ แล้วก็อ่าถ้าเป็นถ้าเป็น Picotin เนี่ยเอสค่อนข้างจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าเขาจะใช้หนังเคลมอง เคลมองกับหนังโทโกเนี้ยมันจะมีความคล้ายกันแต่ว่าเคลมองอ่ะ grain จะใหญ่กว่า แล้วก็มีความมีความ slouchy หรือมีความยวบมากกว่า มันเลยทำให้เวลาเอาหนังเคมองมาผลิตในรุ่นที่มันต้องการความ relax ต้องการ casual look มันจะทำให้ดู เท่แล้วก็ดูปังขึ้นไปอย่างเช่นรุ่น Picotin แล้วก็รุ่น Evelyne จะใช้หนัง Clément Birkin ก็เห็นบ้างนะในสมัยก่อน Birkin ที่มันยุบยุบเหี่ยวๆอ่ะส่วนมากเขาจะใช้หนัง Clément ทำอะไรเงี้ย แล้วแบบเห็นราคามันค่อนข้างย่อมเยาเราก็เลยแบบเออขอพี่เขามารีวิวดีกว่าเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราก็เอออาจจะปีนี้เนาะได้โควต้า bag ไปแล้วแล้วเหลืออีกน่าจะเออ คิดว่าถ้าเป็นลูกค้าประจำไม่น่าจะขอยากอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่เรื่องสีก็ต้องขอดูอีกทีหนึ่งข้างล่างก็จะมี fleece ด้วยนะคะซึ่ง fleece ก็จะกัน เขาเรียกว่าอะไรนะกัน scratch อุ้ยตายแล้วพี่สาวรอยเนี้ยน่าจะเอาออกได้แน่นอนอะไรเงี้ยก็ จะมีมันจะมีความเก๋ตรงนี้นะคะก็คือล็อกกุญแจได้ไม่ให้แบบว่าโจรอะไรเงี้ยมาเปิดได้แต่จริงๆก็เดี๋ยวก่อนนะข้างในก็จะมีลูกกุญแจมาให้ซึ่งเป็นอย่างนี้นะคะ ปกติลูกกุญแจของ Hermes เนี้ยมีถุงมาให้ด้วยน่ารักมากปกติลูกกุญแจของ Hermes เนี้ยเขาจะร้อยด้วยหนังแต่อันเนี้ยก็คือจะร้อยด้วยอย่างนี้นะครับเป็นอย่างนี้ กล้องใหม่เป็นไงคะสวยไหมคะเป็นครั้งแรกที่ฉันลงทุนแกะซื้อ gadget ใหม่แรงมากใครสนใจให้เอสมารีวิวกล้องเดี๋ยวก็อ่ะ จะมารีวิวนะคะก็นี่เวลาแกะตัวกุญแจออกก็จะนี่เปิด อุ๊ย พี่ฉันก็เหมือนฉันสินะ เอ่อฉันเป็นคนแนะนำให้พี่ใช้ Bag Insert ของยี่ห้อนี้นะคะ Merandi Merandi เนี่ยจะเป็นแบรนด์ อ่าสตาร์ทอัพของน้องสาวเอสเองก็คือเจ้าแม่โปรเจกต์นะอยู่เมืองไทยน้องเกดกับน้องเคสเนาะก็ทำนางมี passion เรื่อง Hermes มากแล้วก็ทำหลายธุรกิจนะนางก็อุ้ยตายแล้วมีเงินด้วยจิกเงินพี่สาวดีกว่าหนึ่งยูโร สามสิบเก้าบาทนี่ อันเนี้ยฉันเป็นคน ไทยฉันเป็นคนแนะนำแบรนด์เนี้ยให้กับพี่สาวฉันเอง คือมันเก๋มากเราเคยเห็นเจ้าอื่นทำ bag insert รุ่น Picotin เงี้ยคือเนื่องจากรุ่นเป็นรุ่น Picotin เงี้ยมันเป็นหนัง Clément อย่างที่เอ็ดบอกนะถ้าตั้งเฉยๆบางที เอฟ ซี ไปใบเนี้ยทรงสวยนะแต่ถ้า เอฟ ซี ไปร้าน Hermes หลายๆร้านหนังหนังเนี่ยกระเป๋าเงี้ยมันยังไม่ทันขายเลยมันจะล้มยวบแบบอุบาทแบบเหมือนเหมือนกระเป๋าตายเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยใบเนี้ยถือว่าเป็นใบที่หนังสวยแต่ ที่มันสวยเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าพี่อ่ะเขาเอสแนะนำบอกว่าเฮ้ยพี่ต้องใส่ insert นะคือเห็นป่ะ insert มันมีความเป็นทรงเห็นไหมแล้วมันเป็น ผ้าไหมไทยซึ่งเออมีความ growing แล้วก็มีความตัดเย็บเงี้ย made in Thailand ทุกอย่างคุณภาพดีดู stitching stitching และสีเขาอะมันมีความแบบ เหลือบๆอะสวยมากเห็นป่ะ มากน้องเขาจะให้ตัวเนี้ยที่เป็นถุงกันชื้นมา ทุกใบเลย เนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ Thai silk เห็นปะและตัวเนี้ยถ้าเราสมมุติว่าเรามีลิปสติกของ Hermes นะเราก็เอาตัวกันชื้นออกแล้วก็ใส่ลิปสติกก็ได้อะไรเงี้ยซึ่งเอ็รู้สึกว่าแม่งโคตร perfect รุ่นนี้นะ especially เพราะว่า อี Picotin อ่ะมันชอบแอบมันชอบแอบตายนะคือแอบตายหมายถึงว่าแบบใช้ไปมันก็จะล้ม มันก็จะล้มแบบ พับพับตายเข้าใจป่ะแต่อันนี้ก็คือแบบเหมือนเหมือนเขาดันทรงไว้ตลอดมันก็เลยยังทรงสวยอยู่และที่สำคัญตัวกระเป๋ามันจะเป็นอย่างเงี้ย เอฟ ซี เห็นไหม คือข้างในจะเป็นช่องโล่งๆแล้วก็ มีสแตมป์ข้างในก็คือ Hermes Paris Made in France อย่างเงี้ยข้างในเห็นปะตัว blind stamp จะอยู่ตรงนี้นะครับแต่เอสจะไม่ถ่ายให้ดูจะอยู่ตรงนี้ของกระเป๋านะเพราะว่ามันเป็น privacy และข้างในก็คือเป็นหนังกลับนี่เห็นไหม นี่สวยงามและคุณภาพอย่างเงี้ย ถ้าจะดูว่าช่างฝีมือดีหรือไม่ดูไม่ดีอ่ะต้องดูที่สีโกเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเห็นป่ะสีสีโกมันจะใช้ด้ายขาวตัดเย็บตัดตลอดมันจะเห็นเลยว่าช่างฝีมือดีหรือไม่ดีมันจะเห็นเลยว่ามันเบี้ยวหรือไม่เบี้ยวก็คือใบเนี้ยสวยมากแล้วเนี่ยถ้าเราใช้แบบไม่ใส่อะไรเลยอย่างเงี้ย นานๆมันจะยวบแต่ว่าเนื่องจาก sister ของเอสใช้ bag insert ของ Merandi มันก็เลยกระเป๋าอย่างเงี้ยเขาใช้มาน่าจะปีหนึ่งละ เออยังทรงสวยอยู่ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่นางสกอร์ได้ที่ประเทศที่เมืองลิสบอนประเทศโปรตุเกสจากการ แนะนำของดิฉันเองก็ดิฉันก็บอกว่า you ก็เข้าไปซื้อของธรรมดาเลยแบบ Picotin มันไม่ไม่น่าจะได้ยากเพราะว่ามี เอฟ ซี inbox มาเยอะมากเราก็เลยเออคิดว่าวิดีโอนี้น่าจะเป็นประโยชน์เพราะว่ามี เอฟ ซี เดินมาถามเราเยอะมากว่าเอ้ยไม่ได้อยากได้เคอร์ Birkin Kelly อยากได้แบบ Lindy อยากได้ Picotin อยากได้ Evelyne อะไรอย่างเงี้ยมันมีมีเป็นไปได้ไหมที่จะเดินเข้าไปแล้วได้ครั้งแรกเลยไม่เคยเป็นลูกค้า Hermes มาก่อนหรือไม่เคยซื้อที่นั่นมาก่อนก็ดูจากเคสตัวตัวอย่างของพี่สาวเอสเป็นเป็นตัวอย่างแล้วก็ปีที่แล้วก็ทำของเพื่อนคนหนึ่งที่ไม่เคยเป็นลูกค้า Hermes มาเลยแล้วก็ของเอสในอดีตก็หลายครั้งที่เดินเข้าไปแล้วไม่รู้จักเซลล์ไม่รู้จักไม่มี connection อะไรเลยเดินเข้าไปถ้าเราถูกชะตาเราซื้ออะไรเล็กน้อยเล็กๆน้อยๆบางครั้งไม่ได้ซื้ออะไรเราก็ you can get lucky อ่ะก็ just try why not I mean you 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 already there just try possible บางทีอ่ะเออแล้วก็มีคำเนี้ยที่เอสชอบมากก็คือมีน้องคนไทยที่เป็นเซลล์อยู่ที่ช็อปแฟรงก์เฟิร์ตใช่ไหมน้องเขาน่ารักมากถ้าใคร มีโอกาสได้มาเที่ยวแฟรงก์เฟิร์ตและอยากได้เซลล์คนไทยบางทีไม่อยากพูดภาษาอังกฤษหรืออยากแบบอยากอยากได้เซลล์คนไทยอ่ะก็ลองคุยกับน้องแจ็คดูนะน้องน่ารักมากก็เอออาจจะบอกก็ได้ว่าเป็น เอฟ ซี เอส ดี เองอะไรอย่างเงี้ยแนะนำมาอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าไปได้เลยนะคะที่แฟรงก์เฟิร์ตอืมคือวันนั้นพี่เขาแค่ซื้อรองเท้าไปแล้วเขาก็ถามกระเป๋าแล้วแล้วเหมือนว่า กระเป๋าวันนั้นน่ะไม่รู้ว่ามันไม่มีจริงหรือว่ามันต้องเช็คต้องขออนุญาตก่อน เขาก็บอกว่าให้กลับมา the next day หรือ in the evening อ่ะเอจำไม่ได้ exactly แต่ว่าพี่เขาก็กลับไปแล้วก็ได้ใบนี้มาซึ่งสีโกอ่ะถ้าคนที่ตาม Hermes มาจะรู้ว่ามันได้ยากออกมาครั้งแรกในปี สองพันสอง ก็ ยี่สิบสอง ปีแล้ว แล้วก็ได้ inspiration มาจากถุงให้อาหารม้า ก็เนี้ยเหมือนเป็นกระสอบให้อาหารม้าแล้วก็ป้อนอาหารม้าเนาะ Picotin อ่ะมันเป็นมันเป็น direct translation ของคือแปลแปลตรงตัวก็คือมาตราส่วนการให้อาหารม้านะครับ ก็คือคำแปลของคำว่า Picotin มันมีที่เอสเคยเห็นนะมีสี่ไซส์มีไซส์ไมโครก็จะเล็กกว่านี้หน่อย แล้วก็มีอันนี้คือไซส์ สิบแปด เป็นไซส์ที่ใหญ่เล็กอันดับ สอง แล้วก็จะมี ยี่สิบหก แต่เหมือนว่าเราเคยเห็นไซส์ใหญ่กว่า ยี่สิบหก อีกอะไม่แน่ใจใครมีข้อมูลช่วยบอกทีนะสุดประมาณ สอง ปีที่แล้วมาเขาทำ Picotin Cargo คือคนจะเรียกว่า Picotin Cargo แต่จริงๆแล้วมันเรียกว่า Picotin Pocket เอ็ดเคยทำรีวิวแล้วด้วยประมาณ สอง ปีที่แล้วตอนที่มันออกมาใหม่ๆนะมันก็จะเป็นผ้า canvas แล้วก็มีกระเป๋ารอบๆ ซึ่งก็เก๋ดี แล้วก็มีความเป็นทรง ถ้าใครชอบความเป็นทรงอาจจะชอบไอตัว Picotin Pocket เนาะเราจะส่งสอดรูปให้ดูด้วย แล้วผ้า canvas ก็มี แล้วก็เป็นหนังหนังกลับก็มี handle เป็น Picotin Touch ก็มีอย่าง handle เป็นหนังจระเข้หนังอะไร exotic ก็มีเขาก็จะเล่นไปแบบหลายอย่างเลย เพราะว่ากระเป๋ามันออกมาทั้งหมด ยี่สิบสอง ปีแล้วไงแล้วก็ราคามันค่อนข้างแบบเหมือนเป็นกระเป๋าเริ่มต้นของแบรนด์ Hermes เลยก็ว่าได้นะ ราคามันจะมาแบบ สองพัน ยูโรต้นๆน่ะก็ก็ประมาณแบบสอง สี่ แปด แปดหมื่นอะไรเงี้ยซึ่งสำหรับกระเป๋า Hermes ก็ถือว่าราคาค่อนข้างปังเลยนะครับ ถ้าใครแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ชอบแต่งตัวสไตล์ casual casual อยู่ต่างประเทศ แล้วก็แบบเออใส่ trench coat ตัวหนึ่งใช้ Picotin อย่างเงี้ยไซส์ไซส์เนี้ยกำลังดีเลย น่ารักแล้วแบบดูดิ มันจุของได้เยอะข้อเสียของ Picotin อย่างเงี้ยมันจะมีความแบบ you you ถือสะพายอย่างนี้ใช่ไหมมันจะมีการของร่วงได้ แล้วก็แบบโจรล้วงเข้าไปได้หรืออะไรได้ก็แล้วแต่แต่ว่า Merandi เนี้ย insert เขาทำมาดีมากเขาทำเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะถุงกระสอบอะเห็นปะมันปิดได้แล้วไอ้ถุงเนี้ยมันก็เปิดง่าย มันก็แค่เปิดแล้วก็แบบล้วงของแค่เนี้ยเออ practical ดีแล้วก็เอ็ดไม่เคยใช้รุ่นนี้นะ จากจากการที่ถามพี่สาวคือเห็นเขาใช้บ่อยมากแล้วเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่ practical มากเอสอะไรเงี้ยแล้วก็ใช้ง่าย คือไม่ต้องระวังมากแล้วก็ใช้วาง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 แล้วก็ของอ่ะไม่ต้องคิดเยอะเพราะว่ามันจุของค่อนข้างเยอะไงนางก็บอกว่าเออถ้าถ้าอยากได้อะไรที่มัน casual แบบไม่ต้องแต่งตัวมากอะไรเงี้ยก็ลองพิจารณาดูนางก็บอกเออลองลองเอามาถือเล่นดูก่อนอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากเลยนะคะที่ให้มารีวิว แล้วก็เห็นเพื่อนๆหลายคนนะก็จะเอาเขาเรียกว่าอะไรนะ Twilly มาพันเอาโรดิโอมาพันอะไรเงี้ยมันก็น่ารักดีนะ เป็นกระเป๋าที่แบบ มินิมอลของอีกหนึ่งกระเป๋าที่ค่อนข้าง
หรือว่าเป็น
quiet luxury อีกใบหนึ่งนะของแบรนด์ Hermes เพราะว่ามันต้องมีมันต้องรู้จักอะว่าเอ้ยอันเนี้ยมันคือ Picotin you know you know bag อะไรเงี้ยอีกใบหนึ่งก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะได้ประโยชน์และความบันเทิงไม่มากก็น้อยนะครับ ใครชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า ด้วยนะครับ แล้วก็ หน้าเข้าที่แล้วนะครับพอดีไปทำหน้าวันนี้ไม่ได้แต่งหน้ามาเลยนะครับ ไปทำหน้าที่ The Totally Clinic กับหมอแนนมาก็ มันนะไม่ใช่ไม่ใช่อะไรหรอกขี้เกียจก็เลยขี้เกียจแต่งใส่แว่นอำพราง แว่นก็ Scarlet Light นะครับของร้านพริบตา วันนี้ลาไปก่อน ใครชอบวิดีโอนี้อย่าลืม Super Thanks ข้างล่างก็อย่าลืมตาม ไอ จี นะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รับงานเอ็นค่ะ ติดต่อพรีเซนเตอร์สาวสวยได้ตามที่อยู่ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บาย